ชีวิตคือสิ่งที่น่าชังที่สุด ชีวิตข้าข้ามีสิทธิ์
ไม่ แม่ของเจ้าต่างหากมีสิทธิ์เพราะนางให้กำเนิดเจ้า พ่อของเจ้าต่างหากมีสิทธิ์ เพราะเขาเลี้ยงเจ้ามา มีหลายอย่างที่มีสิทธิ์ เพราะทำให้เจ้ามีวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีสิทธิ์ในตัวเจ้าทั้งนั้น มันเป็นแค่อารมณ์เพียงชั่ววูบเจ้าเย็นลงหรือยัง
ไม่ใช่ชั่ววูบ ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
เมื่อความปรารถนาได้ตื่นขึ้น เราจะรู้สึกพอใจเมื่อตอบสนองมันได้ และเมื่อสนองความต้องการแล้ว หัวใจเราจะรู้สึกโดดเดี่ยวอีกครั้ง รู้ไหมว่าทำไม เมื่อเจ้าปรารถนาบางสิ่ง มันคือความฝัน เมื่อสมความปรารถนา หัวใจจะเข้าใจว่ามันเป็นความฝัน เจ้าเก็บมันไว้ไม่ได้ และมันจะหลุดลอยไป
ชีวิตไม่มีอะไรยั่งยืนเลยงั้นเหรอ
มีสิ จงไม่พอใจกับความต้องการความสุข จากโลกภายนอก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเจ้าวิ่งหนีไป ถ้าเจ้ากลัวชีวิต และปฏิเสธตัวตนของมัน เจ้าจะไม่ได้อะไรเลย เจ้าต้องเรียกสติกลับคืนมา